ครับสวัสดีครับนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับนะครับ มาถ่ายรูปเย็นๆนะครับ ปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวนี้นะครับมาเป็นลูกพ่อจรวดนะครับ แม่เป็นเหล่าเก่านะครับทุเรนคอชอนะครับแม่เป็นสามเอี่ยวนะนะครับ แม่เป็นแม่พันธุ์ มีเชื้อปากก๋อยหัวบนนะครับ พวกนี้จะบ่าข้ามบ่าเยอะแต่ตัวนี้จะค่อนข้างไปทางเหนือนะครับ คือลอยเข้าไปทางเหนือนะครับแต่ไก่ยังไม่สุดนะ รุ่นนี้ประมาณ หกเจ็ดเดือนเองนะครับยังไม่ขันเลยนะนะครับ หางยังปุ้นๆอยู่นะครับ ตามเนื้อตามตัวก็ยังขนยัง ขนลูกไก่บางเส้นยังไม่หลุดนะครับ แต่ตอนะครับตอเริ่มส่ง ออกมาหน่อยนะครับตอ ประมาณไม่ข้าวโพดแล้วนะครับ แล้วก็โดยรวมนะครับเกล็ดเกล็ด เกล็ดแข้งขาอะไรก็แห้งดีนะตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมไปพาไปดูตัว ต่อไปนะครับที่ว่าเป็นรอยเล็กนะครับ ครับก็มีสองตัวพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ <laughs> มันอยู่หลังสวนนะผมไล่กลับไล่กลับมาก็เลยกระเต๊กกระเต๊กหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับคู่นี้นะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ เนี่ย อ่ารุ่นรุ่นนี้ ประมาณอายุเท่าตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะเดี๋ยวผมไปใส่ไปใส่ใกล้ๆ นี่ครับ นี่ นะครับมีสองตัวพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งตัวนะครับสองตัวนะครับ อ่าเป็นประดู่หางดำนะครับเป็นประดู่หางดำตัวนี้แข้งเขียวๆนะครับ แม่เป็นแม่สิบเจ็ดยกนะครับ อ่าบวก พ่อแสนชัยนะครับ สิบเจ็ดยกบวกแสนชัยนะครับ แม่เขานะครับส่วนส่วนพ่อนะครับเป็นพ่อจรวดนะครับ ไปละวิ่งปูดไปละ อันนี้เป็นพม่าที่ผมเพาะนะครับ พม่าที่ผมเพาะนะนะครับ ก็เป็นพ่อพม่านะครับเป็นพ่อพม่านะครับ ส่วนแม่เป็นแม่เลี้ยวบนแบบเลี้ยวจ๋าเลยนะ แม่เป็นแม่เลี้ยวบนนะครับแม่เลี้ยวบนปากไวนะครับ เลี้ยวบนแล้วก็ตีเป็นแบบ แล้วก็แบบประทัดแตกเลยครับ เลี้ยวซ้ายโป๊กขวาโป๊กซ้ายโป๊กขวาโป๊กนะครับ อ่าผมลองเอาผสมกับพ่อพม่าไว้นะ ก็คือ พ่อพม่านะครับ เป็นของพวกกันนะครับก็ ชนะหลายเที่ยวนะครับผมก็ เอาตัวเมียของผมไปฝากผสมนะครับ ได้ลูกมาคู่หนึ่งครับเป็นตัวตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ออกมาสี่ตัวนะออกมาสี่ตัวแล้วก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลี้ยงลูกไม่รอดนะครับเหลือรอดแค่สองตัวนะนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับพม่าไทยนะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราทำไม่ใช้งานนะครับ ผมชอบพม่าแบบเกี่ยวตี เกี่ยวตีซ้ายขวาครับอย่างนั้นนะครับลูกหน้าจัดๆนะครับ มีแข้งหน้ามีอะไรเงี้ยแล้วเกี่ยวตีซ้ายขวาเนี่ยชอบแบบนี้นะครับ จะได้ตีปากก๋อยได้นะครับพม่าที่ว่า เกี่ยวตีซ้ายขวาเนี่ยนะครับมันจะตีปากก๋อยได้นะครับ มี มีอยู่คู่เดียวครับข้างในนี้นะ ส่วนตัวเมียอยู่ในล็อกนะครับตัวเมียอยู่ในล็อกนะครับตัวเมียก็รุ่นนี้นะครับ รุ่นประมาณนี้แหละ รุ่นประมาณอีเทาแหละแต่อีเทาไม่ใช่นะ ตัวเมียซิมสีแดงนะครับ อีเทานี่เป็นลูกแม่เทานะครับแม่เทานะครับ ลูกของ แม่เทาเนี่ยเป็นลูกของ ตัวพ่อของอาจารย์กรนะครับ ส่วนแม่มันเองก็ฟักไข่อยู่นี่ครับ ฟักไข่อยู่นะครับ ฟักไข่อยู่ ก็พามาชมนะครับรอยเหนือนะครับผมมีมีประมาณนี้นะประมาณสามนะครับ ประมาณสามตัวนะครับรอยเหนือนะครับ ครับผมสวัสดีครับ